ปลาแซลมอนช่วยพัฒนาสมองลูกจริงไหม แต่จะเลือกตัวไหนดี มาดูกันเลย ปลาแซลมอนวัตถุดิบยอดฮิตบำรุงสมองที่หลายคนชอบ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าปลาที่เลือกปลอดภัยและได้คุณภาพจริงๆ รู้ไหมคะ ปลาแซลมอนที่ขายทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นปลาเลี้ยงในฟาร์ม ซึ่งอาจมียาปฏิชีวนะ สารเคมีและโลหะหนักจากอาหารเม็ด สีสังเคราะห์ให้เนื้อปลาสีสวย โอเมก้า-3 น้อยกว่าแซลมอนธรรมชาติ แล้วปลาแซลมอนธรรมชาติของ Lemon Farm ต่างตรงไหน ปลาแซลมอนของเรานำเข้าจาก阿拉สก้าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุด เป็นปลาที่โตตามธรรมชาติ กินอาหารธรรมชาติ ทำให้เนื้อแน่น มีไขมันน้อย สีสวย ได้โอเมก้า-3 เต็มๆ ไม่มียาปฏิชีวนะและฮอร์โมน มั่นใจเรื่องคุณภาพและการทำประมงอย่างยั่งยืน มาทำเมนูข้าวอบแซลมอนง่ายๆ จาก Wild Salmon บำรุงสมองให้ลูกน้อยกันค่ะ เป็นเมนูทำง่าย ลูกได้โอเมก้า-3 เต็มๆ บำรุงสมองและสายตา มาหา Wild Salmon ที่ Lemon Farm กันนะคะ